สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะสำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นคอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นวันนี้ค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น TCC ค่ะ โดยตัวนี้นะคะต้องขอบอกว่าในปี 2555 ค่ะ น่าจะเป็นโอกาสของหุ้นถ่านหินขนาดเล็กอย่างมากค่ะ เด็กแนวนะคะเคยบอกตั้งแต่วันก่อนว่าให้สะสม AGE แล้ว ซึ่งถ้าหุ้นถ่านหินที่ยังไม่มีเหมืองนั้นในปี 2555 ก็จะต้องมีเหมืองเป็นของตัวเองแล้ว และถ้าได้ขึ้นมาก็จะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว TCC ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่กำลังควานหาเหมืองเป็นของตัวเอง ซึ่งจากการสอบถามของผู้บริหารนะคะ หลังได้เจรจาอยู่ 2-3 แห่งแล้ว แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอีกด้วยค่ะ โดยผู้บริหารก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเพิ่มทุนด้วย ซึ่งเด็กแนวก็มาประเมินว่าน่าจะใช่เพราะว่าบริษัทเนี่ยมีการปรับโครงสร้างทุนไปแล้ว และตอนนี้หนี้สินก็ไม่มีจำนวนหุ้นก็เหลือเฟือค่ะเมื่อได้เหมืองมาสามารถกู้เงินแบงค์ได้สบายนะคะ พร้อมกับตัดหุ้นใหญ่แบ่งขายให้ไปแลกกับเหมืองได้สบายใจนั่นเอง โดยเหมือนกับว่างบการเงินนะคะ มีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนไตรมาสที่ 4 นี้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเกินกว่า 9 เดือนที่ผ่านมา สังเกตจากยอดขายส่งออกถ่านหินไปในจีนนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยค่ะโดยในเป้าหมายปี 2555 นี้นะคะ คาดว่ามีรายได้ค่ะไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะ โดยยังไม่นับรวมเหมืองใหม่ แล้วก็มีอัตรากำไรราว 10% คิดเป็น Net Profit 200 ล้านบาทนะคะ มี EPS ค่ะอยู่ที่ระดับประมาณ 27 สตางค์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดให้ค่า PE นะคะ ให้เช่นเดียวกับการประเมิน Earth ที่ 15 เท่า ก็จะได้มูลค่าในอนาคตนะคะ อยู่ที่ระดับ 4 บาท 10 สตางค์ค่ะสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้นะคะ ก็สร้างตัวเป็น W shape ค่ะ แบบยกฐานนะคะ มีแนวโน้มว่าจะทำให้ราคาเนี่ยสามารถเดินหน้าขึ้นไปทรงตัวบริเวณ 3 บาท 50 สตางค์ก่อนได้นะคะ โดยถ้าตอนนี้ค่ะ ถือว่ายังเป็นราคาที่ไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับอดีตเนี่ย ราคาเนี่ยเคยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึงระดับ 5 บาทค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปค่ะ ที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น HFT ค่ะโดยสตอรี่ตอนนี้ดีนะคะ หลังจากเชียร์ไปวันก่อนแล้วก็ราคาขึ้นได้ ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าหุ้นที่เกี่ยวกับยางเนี่ยไม่ได้มีแค่ STA หรือ TRUBB เท่านั้น HFT นะก็มีเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับยางเหมือนกันค่ะ แม้ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตยาง แต่ก็มีส่วนที่จะได้ประโยชน์อย่างเรื่องนี้เยอะนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจผลิตยางให้กับมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ อะไรที่เกี่ยวกับรถแล้วก็มียางเนี่ยHFT เนี่ยก็ทำเกือบหมดทั้งนั้นนะคะ ล่าสุดค่ะโรงงาน Toyota ก็เร่งผลิตเต็มร้อย แล้วก็ Honda เนี่ยเตรียมเปิดสายการผลิตแล้ว ก็จะทำให้ออเดอร์ยางเนี่ยเข้ามานั่นเองค่ะ โดยถ้าไม่มี HFT นะคะ รถก็ไม่สามารถวิ่งได้ ที่น่าสนใจก็คือมักจะเล่นเหมารวมกับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับยางเสมอค่ะ เมื่อวานก็เห็นราคาเด้งขึ้นมา 10% ซึ่งเด็กแนวนะคะก็แนะนำในบทวิเคราะห์มื้อบ่ายค่ะ โดยตอนนี้นะคะราคาหุ้นยังเป็นราคาที่ต่ำสุดในรอบเกือบ 2 ปีนับตั้งแต่ปี 2010 มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสัญญาณทางเทคนิคค่ะเห็นการโค้งตัวตีวงเป็นกระทะหงายชัดเจนค่ะ โดยราคานะคะมีโอกาสที่จะไปบรรจบอยู่ที่ระดับประมาณ 3 บาทได้นะคะ โดยวันนี้ก็คงจะต้องตัดขึ้นเป็น buy signal ค่ะ จากนี้คงวิ่งยาวไป มากเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่รีบซื้อตอนนี้ระวังของจะแพงนะคะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น PT แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 3.88 บาทถึง 3.86 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น SVI ซื้อลงทุน ให้กรอบราคาไว้ที่ 3.40 บาทถึง 3.38 บาทค่ะ หุ้นเด่นตัวสุดท้ายค่ะ ได้แก่หุ้น PE ให้ซื้อลงทุนเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 58 สตางค์ถึง 57 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งวันนี้กันบ้างค่ะ หุ้นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น Glow ค่ะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 54 บาทถึง 53 บาท 75 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้น TFD นะคะ เข้าเขตซื้อมากเกินไป ให้กรอบราคาไว้ที่ 2 บาทถึง 1 บาท 98 สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้นบ้านร็อกค่ะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปเช่นกัน มองกรอบราคาไว้ที่ 94 สตางค์ถึง 93 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ